ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เห็นบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล คือรสชาติเหมือนเดิมอะ เมื่อกี้ทั้งหมดนี้นะจ่ายไปกี่บาท ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดาวนะคะ
แนทนะคะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ
อ่างแก้วมชนั่นเองค่ะ
เย่โออ่างแก้วแพ้วพราวรื่นรมรมเงาระรื่นตาพบในวิญญาณเหมือนนาดายนอะไรแค่นี้อายมาก <laughs> แล้ววันนี้นะคะเราพาแนทมาทำอะไรเอ่ย
กินนั่นเองค่ะ
เจอกันก็มีแต่เรื่องกินนะคะเพราะว่าวันนี้พิเศษตรงที่ว่าเราจะพามาทานอาหารในมหาวิทยาลัย
ใช่
และพิเศษไปกว่านั้นก็คือ
เราจะพาไปทานใน
ทาน หอพักในกำกับของมหาวิทยาลัยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งหอที่เราจะพาไปวันนี้นะคะ ก็ในสมัยที่เราเรียนนะก็ถือว่าคัดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหอชายและหอหญิง <laughs> จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่
หอหก
หอหกชาย <laughs> ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในหอหกชายเนี่ยมีอะไรให้เรากินบ้าง
ใช่แล้ว
ไปดูกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่โรงอาหารของ
หอหก
หอหกชายหอชาย <laughs> นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สั่งอาหารมาแล้วนะจ๊ะ อาจจะยังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเรากินแล้วเห็นชัดแน่นอน วันนี้นะคะเรามากินที่หอหกชาย
ใช่แล้ว
เมนูประจำที่ดาวมากินก็คือต้มแซ่บไก่ย่าง นี่
ข้าวไก่ย่างนะ
นี
ก็มี่ข้าวคอหมูย่างด้วยข้าวไก่ทอดเนาะ
จริงราคาก็ไม่แพงนะ อันนี้ประมาณ
อืม
25-30 บาทได้
เยี่ยม
คือถือว่าคุ้มถือว่ากินแล้วแบบอิ่มอร่อยมาก
ได้ไก่ประมาณครึ่งตัว
ๆ เยอะมาก เยอะมากจริงๆจ้า เยอะมากจริงๆ มาชิมกันเลยจ้า แล้วจะบอกว่าร้านเนี้ย 30 กว่าบาทใช่ไหม คือไม่คิดว่าแบบ คือไก่อะเขาให้ไก่เป็นเนื้อ แบบไก่เนื้อเลยจริงๆอะแบบทั้งจานอะทั้งจาน
อืม อืม
ไม่ได้มีแค่ผักไม่แบบ ไม่ใช่ว่าเป็นแบบต้มแซ่บผักอะแต่คือต้มแซ่บไก่ย่างคือมีแต่ไก่จริงๆอะ
อืม
อ่ะดูไก่ ไม่ได้ตบบางจนแบบพัดลมปลิวนะจ๊ะ ไก่ชิ้นใหญ่อยู่เด้อ เมื่อกี้ทั้งหมดนี้นะจ่ายไปกี่บาท
60
ชินจ้าชินจ้า
ว่าสั้น
ชินจ้าว่าซามาปลายว่ามา 60ถามจริง คุณได้ต้มแซ่บได้ข้าวไก่ย่างได้ข้าวเปล่าอีกจานหนึ่ง หมดจ้ะ ตอนนี้นะคะ ของคาวของเราจากหอหกชายก็หมดไปแล้ว ถือว่าอิ่มนะ อิ่มไหมอิ่ม
อิ่ม
อิ่มแหละ แต่ถามว่าเราจะหยุดแค่นี้ไหม
ไม่
ก็ไม่ค่ะ
ไปไหนต่อดีนะ
ทำไมเราต้องหยุดแค่นี้ในเมื่อกระเพาะของคาวเต็มแล้ว กระเพาะของหวานยังว่างอยู่
ที่ไหน
ของหวานเห็นในเพจเขาแชร์กันว่า หอหนึ่งหญิง เขามีคาเฟ่เปิดใหม่จ้ะ แต่เราไม่รู้ว่าวันนี้เขาเปิดไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราต้องไปเสี่ยงดวงกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ นอกจากของคาวแล้วเราจะพาไปทานของหวานกันจ้า
ไปค่ะ
ไปค่ะไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่
หอหนึ่งหญิ
หอหนึ่งหญิง
ง
เย้ หอหนึ่งหญิงนะคะ จะมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ
ใช่แล้ว
ส่วนวันนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารหวานของหวานนั่นเอง
ค่ะซึ่งที่นี่นะคะเขาเพิ่งเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆใหม่นะมีน้ำแข็งใสมีขนมปังปิ้งมีข้าวมีบาบาบาเนาะเดี๋ยวเราพาไปกิน
เยอะ ใช่ ไม่เสียเวลาค่ะของหวาน รอไม่ได้ ไปกันค่ะ ตามมาตามมา ตอนนี้ขอเลือกเมนูก่อน แน่นเอาอย่าง
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสเครื่องเคียง3อย่างกี่บาทจ๊ะ
20
20 บาท ถูกมากคุณพระคุณเจ้าช่วย อยากกินปังปิ้งอ่ะ เอาปังปิ้งด้วย เอาปังปิ้งเนยน้ำตาล
โอเค จัดไป
เนยนมน้ำตาล
จัดไป
เอาอยากกินน้ำอ่ะ คือแบบราคา20 25
น้ำตาจะไหลแล้ว
ตายละค่ะ คุณพระขอช็อกแป๊บ
เมนูปั่น30
คือแพงสุดคือ30 บาท ได้เหรอ แพงสุดของร้านนี้คือราคา30 บาท
ปัง
โอเค เอานมสดน้ำผึ้ง นมสดน้ำผึ้งเย็น
โอเค ไปค่ะ
ไปสั่งอาหารกันก่อนนะคะ ชิ้นใหญ่มากอะ
ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งมันใช้เวลาด้วย
เออ
อืมอืม
ใช่ไหม ขนมปังเขาแบบ ให้ชิ้นใหญ่มากอะ ดูสิ
อืม
ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โอ้ใหญ่มากจริงๆ ใหญ่มาก
อืม
ถามว่ากินหมดไหมในคำหนึ่ง
อ่า หมด
หมดจ้า นมน้ำผึ้งก็คล้ายๆกับ นมหมี่อะ นมหมี่น้ำผึ้งอะ นมหมี่รสน้ำผึ้งไม่หวานเกินโอเคอะ
อืม
เพราะเคยไปกินแบบบางที่อะคือมันหวานแบบหวานจนแบบ
น้ำผึ้งอ่ะมันเป็นน้ำผึ้ง
กลิ่นต่อมาได้ กลิ่นต่อมาได้อะ เดี๋ยวไงเราขอกินของหวานต่อแป๊บนึงนะคะ นะคะเมื่อกี้ที่เราทานไป ของหวานชื่อร้านว่า
หอมหอมนะ
หอมหอมนะ ร้านอยู่ที่หอหนึ่งหญิงนะคะในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยจ้า
ใช่แล้วร้านน่ารักอยู่นะแบบพาสเทลร้านสีขาวนะคะ
ใช่มุมถ่ายรูปก็น่ารักก็เก๋อยู่นะว่าไม่ได้เมื่อกี้เรากินร้านหอมหอมนะเราสั่งไป3อย่างเนาะเสียไป55 บาท
ใช่แล้วถูกมาก
โอ้โหแล้วเมื่อกี้หอหกเท่าไหร่
90 บาท
90 บาท
สุดสุด
90 บาทกับ55โอ๊ย
145อิ่ม
145คุณพระคุณเจ้าตกคนละแบบ
70 บาทเองค่ะทุกคน
70 บาท2คนคือได้อาหารทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน
ใช่แล้ว
ผมใครจะไปเชื่อคุณพระเจ้าวันนี้นะคะแนทกับดาวพาเพื่อนๆนะคะมาทานร้านอาหารในหอพักในดวงใจของเราทั้งสองคนก็คือ หอ หกชาย <laughs> แล้วก็หอหนึ่งหญิง
หอหนึ่งหญิง
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ อยากให้ดาวกับแนทเนี่ยไปทานอาหารที่ไหนในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นหอในหอนอกหรือตามคณะต่างๆคอมเมนต์บอกมากันมาได้เลยนะ
ใช่เดี๋ยวเราพาไปทัวร์นะคะ ได้เล ย
สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายอย่าลืมนะคะใครชอบวิดีโอนี้นะกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย